สวัสดีครับ ผมนาย Danuphol Udomrat นะครับ เป็นครูพละศึกษาโรงเรียนปากท่อวิทยาคมนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนในวิชาวอลเลย์บอล นะครับ ทักษะแรกที่เราจะมาเรียนกันนะครับ ในกีฬาวอลเลย์บอลนะครับ เบื้องต้นเลยก็คือ ลูกสองมือล่างนะครับ หรือลูก under นั่นเองนะครับสองมือล่าง ทำยังไงนะครับ มาดู นะครับ ระยะความกว้างของขานะครับ จะเท่ากับหัวไหล่นะครับ มีเท้านำเท้าตามเล็กน้อย อาจจะซ้ายนำขวา หรือขวานำซ้ายนะครับ เล็กน้อย ต่อไป การย่อนะครับต้องมีการย่อนะครับ เพื่อ รักษา balance ของร่างกายนะครับ ย่อเล็กน้อย ไม่เยอะจนเกินไปนะครับ แล้วก็ไม่ตึงจนเกินไปนะครับ เล็กน้อย ต่อมาแขนนะครับ ตั้งแต่การจับนะครับ การจับมีด้วยกัน2แบบ แล้วแต่ถนัดนะครับ แบบแรกแบบแบ ประสานกันนะครับ และกำอย่างนี้นะครับ แบบที่2แบบกำนะครับ แบบนี้นะครับ แต่ที่นิยมใช้จะใช้แบบแรกนะครับ เพราะว่าหน้าสัมผัสลูกมันจะกว้างกว่า ปุ๊บแขนหัวไหล่ห่อนะครับ บีบขึ้นมาบีบลงมานะครับ ต่อไปขั้นตอนในการ under นะครับ ตีขึ้นมานะครับ พร้อมกับหัวเข่าส่งนะครับ ส่งขึ้นมานะครับ ลูกจะได้ balance ถ้าเราอยากให้ลูกไปทิศทางตรงนะครับ แขนตั้งฉาก กับพื้น ถ้าเกิดว่าอยากให้ไปทิศทางข้างหน้า เอียงลงมาเล็กน้อย ส่งไป ส่งไป ถ้าจะให้ไปด้านข้าง ส่งไปครับ ส่งไป โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูการปฏิบัติจริงกันนะครับ เริ่มต้นนะครับของการฝึกสองมือล่างนะครับ หรือการ under นะครับสำหรับมือใหม่เลยนะครับ ให้ปฏิบัติตามครูดังนี้นะครับ 1จับ 1 2จับ นะเพิ่มจำนวนไปเรื่อยๆนะครับ 1 2 3จับนะครับ เพิ่มจำนวนไปเรื่อยๆนะครับ เราจะสร้างความค่อยๆสร้างความเคยชินไปทีละนิดทีละนิดทีละนิดนะครับ 1 2 3 4จับนะครับแล้วทีนี้ลองดูนะครับ ต่อเนื่องไปเลยไม่ต้องจับแล้วนะครับ ว่าได้เท่าไหร่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9นะครับเอาไว้เตรียมเลข9นะครับเลขสวยเลขมงคลนะครับไปเท่านี้พอนะครับครับผมนะครับนักเรียนก็เห็นการ under หรือการเดาะเบื้องต้นไปแล้วนะครับ เมื่อกี้เป็นการเดาะคนเดียวใช้ฝึกคนเดียวที่บ้านก็ได้นะครับ under ไปเรื่อยๆนับจำนวนครั้งให้ได้มากที่สุดนะครับ เพื่อสร้างความเคยชิน แต่ถ้าหากมีการแข่งขันจริง นักเรียนสามารถ under คนเดียวได้ไหม นะครับไม่ได้นะครับเพราะว่ามันจะเป็นการฟาวล์เพราะฉะนั้นนักเรียนต้อง under ให้เพื่อนเดี๋ยวต่อไป ครูจะมาสอนฝึกการ under คู่ ต่อไปนะครับจะเป็นการ under คู่ ครับยืนห่างกันประมาณ 2-3 เมตรนะครับ ครับ under อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับเพื่อสร้างความคุ้นเคยนะครับ นะ อยู่บ้านนะครับถ้าเกิดว่าไม่มีเพื่อนก็ไปชวนแม่มาเล่นนะครับชวนน้องมาเล่น นะครับหรือชวนเพื่อนข้างบ้านมาเล่นนะครับสามารถฝึกได้ ครูก็ขอจบการสอนนะครับทักษะการ ใช้สองมือล่างนะครับของกีฬาวอลเลย์บอลหรือการ under นั่นเองนะครับไว้เพียงเท่านี้นะครับหวังว่าครูหวังว่านักเรียนอยู่บ้านนะครับในช่วงสถานการณ์โควิด -19 นะครับก็มีเวลาว่างพยายามออกมาออกกำลังกายนะครับ เล่นที่บ้าน เพื่อรักษาสุขภาพของตัวเองนะครับ ขอบคุณครับ